Hello everybody, welcome back to our channel. สวัสดีค่ะทุกคนเรามาเล่นเกมกันนะคะ Dress to Impress. We playing Dress to Impress. The theme is spring break. เป็นช่วงเบรกนะคะ ภาคฤดูร้อนเข้าฤดูซัมเมอร์นะคะ เข้าฤดูซัมเมอร์นะคะ spring break นะคะ ดาเน้นชุดนี้นะคะ ใส่ชุดนี้แล้วก็ตะกร้า คือดอกไม้เตรียมที่จะออกดอกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าทาแต่งหน้าทำผมทีหลังนะคะ We gonna do the dress, makeup and hair later, okay? So I choose this outfit because it's suit for spring break. I love to have baskets, flower baskets. Love this. This outfit is perfect for me. So I go with necklace and then the เลือกที่จะใช้สร้อยคอนะคะ เป็นทองนะคะ เห็นไหมคะ สีทอง I choose the hat because it's gonna be warm. น่าจะเป็นที่อากาศเริ่มร้อนนะคะ ก็ใช้สีค่อนข้างเข้มนะคะ เป็น brown, dark brown eyebrow and lipstick นะคะ ขอเป็นแบบนี้นะคะ ขอเป็นแบบ sassy นิดนึง เซ็กซี่นิดนึงนะคะ ชอบจมูกนิดนึงนะคะ แล้วเราไปทำผมกัน ขอทรงผมยาวแล้วกันนะคะ I like long hair with dark brown, I think dark brown. Yeah, let's change this. ค่อนข้างจะเป็นสีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์นิดนึง ออกน้ำแล้วออกบรอนซ์นะคะ แล้วก็ใช้ผมหยิกนะคะ ผมหยิก ดูน่ารักดีนะคะ Feel like she look gorgeous. น่ารักนะคะ เหมือนเขาน่ารักมากเลยนะคะ จากเมคอัพ จากการแต่งหน้านะคะ แล้วก็แต่งชุดนะคะ perfect เลยนะคะ I like it. I love it. If you are new in here, please subscribe, like. If you got any comment, please comment. ถ้าใครเข้ามาใหม่แล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Have a few video that Elizabeth updated. So hope you guys follow and keep watching our video and keep subscribing. Thank you very much. ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ นี่คือเป็นรองเท้านะคะ แล้วก็เป็นถุงเท้าแบบคล้ายๆเส้นด้ายนะคะ คล้ายๆเส้นริบบิ้นนะคะ เลือกสีนี้นะคะ ที่เข้ากับหมวกนิดนึง กำลังเดินเก็บตังค์ I collect some money so I can buy what I want. I think I'm done there now. I got what I need. I don't need anything else. พอแล้วนะคะ ไม่ใส่อะไรแล้วนะคะ อาจจะมีเล็บ ไม่แน่ใจว่าทำเล็บหรือเปล่า พอดีดามาพากย์เสียงอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคแล้วนะคะ 47 second สีผิวโอเค สีผมโอเค perfect ทุกอย่างโอเคแล้วนะคะ ขอเดินเก็บเงินนะคะ I collect the money, okay? I think I'm done. I got everything what I need. If you guys new in here, please subscribe, like. If you got any comment, please comment. ถ้าใครเข้ามาใหม่แล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ภาษาอาจจะไม่ชัดต้องขออภัย เพราะว่าดาส่วนใหญ่จะใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ใช้ภาษาไทยก็เป็นไทยเดิ้งนะคะ เพราะดาเป็นคนโคราชนะคะ สาวโคราชนะคะ คนนี้ให้ 3 คะแนน I give you 3 star, okay? It same like something missing. ให้ 3 คะแนนนะคะ เหมือนบางอย่างขาดหายไปนะคะ คนนี้น่ารักนะคะ ให้ 3 คะแนนนะคะ ถ้าใครหลายๆคนถามว่า อ้าว ทำไมไม่พูดภาษาเรา คือติดภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาโคราชกลัวฟังไม่รู้เรื่องนะคะ ไทยเดิ้งนะคะ ฟังไม่รู้เรื่อง ไทยเดิ้ง ไทยเดิ้งนะคะ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ภาษาอังกฤษค่อนข้างจะรู้บ้างนะคะ แต่คืออันนี้ของลูกสาวนะคะ โอ้ย so gorgeous, I like it.
ของลูกสาวน่ารัก แต่สีชมพูไม่ค่อยมีใครชอบนะคะ อันนี้ของดานะคะ Spring Break I like it ชอบมากเลยนะคะ ถ้าใครที่กำลังทำ YouTube อยู่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามา support นะคะ ขอบคุณมาก Thank you everybody for your support. I love you all. Sorry, sometimes I put the song is sad, but I hope I can give you some short video that you understand me why I feel that way when I'm sad. ต้องขออภัยนะคะ บางเพลงบางอย่าง คือมันเข้าถึงกับตัวของดาเองนะคะ ก็เลยอาจจะมีเศร้านะคะ แต่คนบางคนเขาเศร้าตามด้วยนะคะ เราก็ไม่คิดว่าเขาจะเศร้าตามกับเรา มันเหมือนกับว่าปิดกั้นทุกอย่างเลยนะคะ ตอนที่เราไม่มีหนทางเลยนะคะ ไม่มีหนทางที่จะไปทางไหนก็มีเพลงนี้ที่ระบายออกมาก็คือร้องไห้ <laughs> เขาเรียกว่า crying song. Crying song, that's like when you cannot do anything about it. Oh, is oh ได้ที่ 3 นะคะ Yay! I got third place, number three. Oh, thank you very much. ขอบคุณมากนะคะ ได้ที่ 3 นะคะ ดีใจมาก I'm so happy. Thank you very much. นี่นะคะ ลุคนี้นะคะ หลายคนชอบนะคะ เราก็โหวตให้เขาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ